สุขสันต์วันเกิดครบรอบ 18 ปีแพรวาแทนที่เราจะจัดงานปาร์ตี้ในคืนนี้เราจะจัดงานแต่งงานของลูกกัน
แต่งงานเหรอคะ หนูยังไม่เคยมีแฟนเลยหนูยังไม่ได้รับอนุญาตให้จูบกับผู้ชายคนไหนเลยหนูจะแต่งงานกับใครได้คะ
กวินแสงหิรัญทายาทมาเฟียแห่งนิรมิตนคร
พ่อคะทำแบบนี้ไม่ได้นะเขาโหดร้ายและเป็นเพลย์บอยตัวฉกาจเขาฆ่าคนครั้งแรกตอน11นะคะ
นั่นหมายถึงความแข็งแกร่งสำหรับผู้ชายในโลกของเราเราต้องเป็นพันธมิตรกับนิรมิตนครนี่คือธุรกิจ
พ่อกำลังจะขายลูกสาวตัวเองเพื่อธุรกิจเหรอคะ
ระวังคำพูดกับพ่อของแกหน่อยนะหรือแกอยากจะให้เป็นพระแพงน้องสาวของแกพระแพงอายุแค่16 ปีแต่อย่าคิดว่าฉันจะไม่บังคับเธอ บอกพระแพงว่าเธอกำลังจะมั่นและเป็นความผิดของแก
ฉันอยากรอความรัก ไม่ใช่แต่งงานกับผู้ชายที่ใช้ความรุนแรงเพียงเพื่อความสำราญตัวเองแต่พระแพงน้องสาวของฉัน ฉันต้องปกป้องเธอ ไม่ พระแพงไปไม่ได้ หนูจะแต่งเอง หนูแต่งกับกวินเอง
และแกต้องเชื่อฟังเขาเหมือนที่แกเชื่อฟังฉันแกจะต้องมีลูกชายให้เขาโดยเร็วเพื่อให้ทั้งสองตระกูลรวมเป็นหนึ่งเดียว
นี่หนูเป็นแค่เครื่องมือใช่ไหมคะ
แพรวากลับมานี่เดี๋ยวนี้
ฉันอายุแค่18 ปีเองคืนนี้ฉันไม่อยากเสียความบริสุทธิ์ของฉันให้กับ
หวัดดีเจ้าสาว
กวิน
ดี พ่อเธอสัญญากับฉันว่า จะมอบสาวงามที่สุดในธารานครให้ ยื่นมือมาสิ มือนี้เป็นของฉันแล้ว รวมถึงร่างกายเธอด้วย บอกฉันสิ คติพจน์ประจำตระกูล คืออะไร
เกิดจากเลือดสาบานด้วยเลือด
แพรวากล้าดียังไงมาขัดคำสั่งฉันแล้วยังกล้าเอามือแตะกวินอีก ใหญ่เด็กโง่ คุณจะทำอะไรกวิน
เธอเป็นของผมแล้ว ผมจะปกป้องตามใจของผมเอง ไม่มีใครแตะต้องเมียผมได้นอกจากตัวผม คืนนี้ไม่ใช่แค่แตะต้อง ฉันจะขยี้เธอ ให้ร้องขอชีวิตเลย
กวินไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือสัตว์ร้าย และคืนนี้ฉันคือเครื่องสังเวย
พี่รู้ไหม พี่ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลย
ฉันยอมใช้ทั้งชีวิตกับกวินเองยังดีกว่า ที่จะเห็นน้องสาวของฉันถูกยกให้กับตระกูลนั้น ไม่ต้องห่วงพี่พระแพง ทำอะไรของเธอเนี่ยก็เตรียมเธอให้พร้อมสำหรับคืนนี้ไง เธอต้องดูดีน่ากินสำหรับสามีเธอ
เอาละถึงด้านหน้าเธอดูไม่ดี ก็ไม่อาจหยุดเขาจากการเอาเธอด้านหลังได้หรอกได้ยินว่าเขาคือปีศาจบนเตียง
พอเธอ
ดูน่าจะเจ็บนะนั่น
ผมต้องการคุยกับคู่หมั้นผม ผมไม่ได้ถามนะ ทำไมทุกครั้งที่ผมเจอคุณ คุณใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นตลอดเลย เอาไป1 เม็ด ตอนนี้ก็เป็นเด็กดีแล้วก็กลืนมันลงไป และคุณก็จะไม่มีอะไรให้กังวล เด็กดี และผมจะไปเจอคุณ ที่แท่นพิธี
เขาทำแบบนี้เพื่อปกป้องตัวเองหรือว่าฉัน คุณเลือดออก
มีธุระนิดหน่อยเนี่ย
คุณจะเคารพซึ่งกันและกันในฐานะสามีภรรยาไปตลอดชีวิตหรือไม่
เธอรู้จักคำสัญญาสมาชิกใหม่ของตระกูลไหม พูดออกมา
ฉันสาบานว่าจะเข้ามาอย่างมีชีวิต และออกไปเมื่อตายเท่านั้น
ตอนนี้คุณ จูบเจ้าสาวได้
นี่คงเป็นจูบแรกของเธอ เจ้าหญิง และเป็นสิ่งแรกของหลายๆอย่างที่ฉันจะเอาจากเธอในคืนนี้
ฉันแต่งงานกับกวินอย่างเป็นทางการแล้ว ผู้เป็นราชา พระเจ้า ปีศาจร้าย โอ้โอ้โยสายรัดน่อง
โอ้เขาช่างเซ็กซี่เหลือเกินเธอช่างโชคดีจริงๆนะคืนนี้เธอคงไม่รู้สึกว่าโชคดีแน่หลังโดนพ่อหนุ่มพลังมานั่นจัดการคืนนี้โอ้ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าแกะน้อยจะมาแต่งงานกับหมาป่าร้ายตัวใหญ่ เขาเป็นสัตว์ร้ายไม่ใช่แค่บนเตียงซะแล้ว เฮ้ย
ว้าวว้าว
เธอตัวสั่นเพราะกลัวฉันงั้นเหรอ หรือว่าตื่นเต้นเรื่องคืนนี้ ตอนนี้เธอกำลังรู้สึกขาสั่น พรุ่งนี้เธอลุกไม่ขึ้นแน่
ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ต้องไม่หวั่นไหว เขามันอสูรร้าย
หน้าแดงเชียว เธอเขินเหรอ
ไม่นะกวินฉัน อายต่างหากล่ะ คุณไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้หรอก ตั้งสติหน่อยแพรวา พระเจ้าฉันแค่ไม่อยากเสียความบริสุทธิ์ให้กับกวินเจ้าแห่งมาเฟีย
บางทีผมอาจช่วยคุณได้
ภูผา คุณมาทำอะไรที่นี่อะ
ผมเป็นห่วงคุณนะแพรวา ผมรู้กิตติศัพท์ของกวินดี และก็รู้ว่าคุณไม่อยากเสียพรหมจรรย์ให้กับคนที่เอากับผู้หญิงเหมือนกับสัตว์แบบนั้น
ฉันจำเป็นต้องทำเพื่อครอบครัวของฉัน
นี่คุณไม่อยากมอบครั้งแรกของคุณให้ใครสักคนที่อ่อนโยนกับคุณเหรอ คนที่คุณรัก
ฉันต้องการแบบนั้นมาตลอด
งั้นให้ผมช่วยคุณนะ แพรวาแสนหวานผู้ไร้เดียงสาของผม ให้ผมช่วยเปิดซิงให้คุณ เวลาที่โดนของกวินคุณจะได้ไม่ต้องเจ็บมากอะนะ
ภูผา อย่า ฉันเป็นเมียกวินแล้ว เขาเป็นคนเดียวที่แตะต้องฉันได้
อ๋อได้โปรด เขาอาจกำลังเอากับโสเพณีอยู่ในห้องเก็บของก็ได้ ถอดชุดออกซะ ไม่งั้นผมจะถอดให้เอง
เจ้าสาวน้อยของคุณอยู่ไหนซะล่ะ เธอดูเย็นชากับคุณจังนะ เธอไม่รู้หรือว่าผู้หญิงแทบฆ่ากันเพื่อนอนกับคุณ เราบอกเธอได้นะ หรือ ทำให้เธอดูก็ได้
อิงฟ้า
เขาไม่มาช่วยเธอหรอก อีกเดี๋ยวเธอจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำ อย่างน้อยตอนฉันอึบเธอ ก็ไม่ทำกับเธอเหมือนโสเพณี คิดว่ากวินแคร์เธองั้นเหรอ มันไม่เคยรักเธอเหมือนฉันหรอกนะ
เขาฆ่าแกเพราะเรื่องนี้แน่
พ่อของฉันเป็นมือขวาของมาเฟียแห่งธารานคร ไอ้พวกขี้ขลาดนั่นทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวฉันจะแสดงตัวอย่างให้ดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืนนี้ นี่แหละ
ไม่กวิน กวินช่วยด้วย
แพรวา
โอ้
ฉันบอกแล้วไงว่าใครห้ามแตะต้องเมียนอกจากฉัน
โอ้
อะไรทำให้แกคิดว่าแกแตะต้องเมียฉันได้
ผมเปล่าสาบานได้
แกกล้าโกหกเหรอหัวหน้าตระกูลหรือไง งานแต่งของมาเฟียจะสมบูรณ์ไม่ได้ถ้าหากขาดความบันเทิงไป และภูผาแห่งธารานครก็มีน้ำใจพอที่จะจัดให้เรา แต่ฟังนะภูผาไม่รู้เลยว่าในครอบครัวของเรา ไม่มีวันทำร้ายผู้หญิง เราไม่แตะต้องผู้หญิงของพี่น้องเรา และไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งฉัน ดังนั้นเมียสุดที่รักของผม